เงินยูทูบเขาหรอเรื่องนี้
บ่ เอาจานมาเก็บก่อน แกะเป็น ครับผม ตอนนี้เฮาก็สิตำเครื่องปรุงนะครับ มันก็มีพริก พริกไทยเม็ดครับ นี่ครับ โหระพา แล้วก็นี่ครับ พริกไทยสดก็มีครับ แล้วนี่ของแซ่บครับ นี่ครับ เฮาก็สิเตรียมเครื่องนะครับ เพื่อเฮาสิได้ผัด แซ่บๆ ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน นี่ครับ เครื่องเฮาก็เตรียมไว้แล้ว
บ่เห็นหัวเลยครับ เห็นแต่ไหล่
บ่เห็น บ่แต่งนะ
โอ้ ของจริง
เฮาก็เตรียมเครื่องนะครับ เพื่อสิเฮ็ดผัด อุ้ย เฮาสิผัด ตัวนี้เฮาสิผัดเป็ดนะครับ ผัดนำ ลาบนำ
ขอเปิดแม่ดิ
แม่ มีคนมาหา มีคนมาหา
ครับ ใส่กระเทียมเข้าไป เฮาก็ใส่ขิงกับใส่กันเนาะนะ ตำในถังย่านถังแตกเด้อ ตำข้างล่าง โอ้ เสียงดังม่วนแน่ครับ แม่นครกหินนะครับ ครกไม้ โอ้ ครกไม้แตก ถือว่าสุดยอดเลยครับ คันเซียนหรั่งได้เบิ่งแล้ว โอ้ย อยากมาหาเยี่ยมมายามเลยครับ อยู่อุทุมพร ยางชุมกับบ้านหนองคูนมันบ่ห่างกันดอก ยางชุมบ้านหนองคูนกับอุทุมพรบ่ห่างกันเด้อ ขนาดตำเครื่องซื่อก็หอมแล้วครับ นี่ครับ เอ้า เฮาก็พอละ เดี๋ยวเฮาสิรอผัดเลยครับเด้อ ส่วนกุ้งนี่เฮาก็สิย่างเด้ ตอนแรกว่าสิมาเฮ็ดไอ้พริกไอ้กุ้งน้ำปลา มันตัวใหญ่แฮงโพด มันก็บ่ได้ เฮาก็สิมาย่างเด้อ แซ่บๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่วัตถุดิบกับเบ็ดครับ เดี๋ยวเฮาสิมีไอ้ของปลาหมึกนำ ปลาหมึกแล้วก็ไอ้หอยลาย เฮาสิผัดครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับ โอ้ ถ่ายแบบบรรยากาศตอนเฮาน่ะ เฮ็ดกินอยู่เฮือนอยู่ซาน นี่ อะ ไอ้ตัวนี้หอยลายนะครับ นี่ หอยลายนะ ตัวนี้เฮาสิผัดหนวดปลาหมึกครับ นี่ นี่ครับ หนวดปลาหมึกแซ่บๆ นี่หอยลายครับ แกะมาเรียบร้อยครับ บ่มีเปลือก นี่เด้อครับ นี่ครับ แม่ครัวท่าน แม่ผู้ใหญ่เด้อครับ ผู้ใหญ่เฮ็ดให้กินเด้อครับ นี่นะครับ นี่ครับ แม่ผู้ใหญ่เด้อครับ ผู้ใหญ่บ้านเฮาเด้อครับ นี่ครับ หมู่ 15 นะครับ บ่แม่นหมู่ 14 เด้อ บ้านหนองขี้เหล็กนี่ครับ แซ่บๆ ครับ ของเฮา เดี๋ยวผมก็สิเด็ดโหระพาให้แม่ผู้ใหญ่เด้อครับ นี่ครับ โหระพาครับก็มา มื้อนี้สุดยอดครับ แม่ผู้ใหญ่ลาวเฮ็ดให้กินครับ ผมเป็นลูกมือเด้อครับเด้อ มื้อนี้ เดี๋ยวเราไปนำของก่อน นำเครื่องนำหยัง ผมก็สิเด็ดโหระพาถ่า เอานี่ครับ ทีมงานเขาก็เตรียมเตา
B1 B2 กัน
ย่างกุ้งนะครับ
โอ้ เอื้อยมันบ่ เอื้อยมันไปโดนแล้ว
เขาก็เตรียมสิย่างกุ้งครับ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา มันตัวใหญ่โพดครับ เฮ็ดบ่ได้ น้ำปลามันหมดเป็นโหลพุ้นล่ะครับ แล้วก็ย่างดีกว่า
เอาน้ำมาใส่
เดี๋ยวคอยติดตามครับ ตอนย่างเด้อ
แพ้ แพ้ เปิดไฟหน่อยนะแพ้
เปิดแล้วกล่องหน่อยมาหน่อย
อย่าปักเนี่ย ปักหอยอยู่หนามึง
เอานี่ครับพี่น้อง นี่เขากำลังย่างนะครับ นี่ครับ
เห็นบ่
ไม่กุ้งมังกรนะครับ คือกุ้งหยังก่อน
กุ้งกุลาดำ
ฮะ
กุ้งกุลาดำ
มันบ่ดำเด้ครับ มันขาวอยู่ มันขาวอยู่เด้ครับ คันว่าดำมันบ่แม่นเด้ครับ มันขาวอยู่ แต่ว่าคันย่างปุ๊บมันก็สีเหลืองเลย นี่ครับ ลองกัน
เหมือนแม่กูสั่งมาอยู่ เราถอดใส่ไข่
พบกับช่องสารน้องเสียหน่อย
ถอดใส่ไข่แล้วก็เฮ็ด
เอานะครับ นี่ครับ ทีมงานอีสานโอโมมาเฮ็ดอยู่ครับ หม่องนี้ครับ ของหน่วยอาสาครับ ศรีสะเกษสงเคราะห์ จุดอุทุมพร นำทีมด้วยผู้ใหญ่แหม่มครับ นี่ครับ เราเฮ็ดให้ โอ้ย บริการดีครับ บ่มีน้ำมันเราก็เติมให้ครับ นี่แหละครับ ผู้ใหญ่แหม่ม
ผู้ใหญ่อยู่หลังบ้าน
แต่ว่าผู้ใหญ่ตอนนี้แล้วเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ ผัด แต่ว่าลูกทีมย่างครับ
ขายกุ้งฝอยอันขีดละ 30 บาทนะ
เอานี่ครับ นี่ก็เมนูเฮาผัดแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผัดหนวดกุ้งปลาหมึก ตัวนี้ผัดหอยลายครับ มาแล้วครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน บ่มีซกเล็กแล้วครับ เพราะหมูก็แพง เนื้อก็แพง เฮาก็กินหอย กินปลาหมึกครับ
ลูกเกดถ่ายหนังอยู่
นะครับ นี่ครับ ผู้บ่าวในรายการ อุ้ย นี่นะครับ คนที่กินให้หมดนี่ครับ นะครับ รอติดตามตอนต่อไปนะครับ เอาละครับ กุ้งเฮาก็เริ่มได้ที่แล้วครับ จากโตขาวๆ มันก็สีเหลืองแล้วครับ
เฮ้ย จะลงไปสวยกับเขาเฮ้ย
ครับ นี่ครับ มือย่างของเราครับ สุดยอดครับ ครับ ทีมงานครับ สุดยอดครับ มื้อนี้ เอานะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ นี่ครับ มือย่างกุ้งครับ โพ่นกว้างครับ แม่ สุดยอดนะครับ มื้อนี้ เอ้ย นี่ครับ พี่น้องเฮาเอ้ย อยู่อีสานบ้านเฮาครับ ช่วงโควิด บ่ต้องไปไสครับ อยู่เฮือน กินอยู่เฮือน อยู่เฮือนสบายใจกว่าครับ บ่ต้องไปเสี่ยงกับโรคกับภัย ช่วงงู บ่ งัวซิดติ <laughs> งัวซิดเนาะ ไอ้ภาษาบ้านเฮาเนาะ งัว โคกับงัวเนาะ
ภาษาไทยโควิด
เออ
ไปทัน
งัวซิด <laughs> งัวซิดอะครับ มื้อนี้กุ้งแซ่บๆ ครับ บ่ได้กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งย่างนะมื้อนี้นะครับ ว่าสิมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา แต่ว่าตัวใหญ่ครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลานะครับ ต้องย่าง เดี๋ยวเรามารอกินกันครับ แซ่บๆ พี่น้องครับ
แต่มันสิขาด
เอาครับพี่น้อง ของทีมงานก็ซ่อมไฟนะครับ นี่ครับ สิเกตของก็ซ่อมไฟอยู่ ปู๊น นั่งอยู่เทิงหลังคานะครับ อย่าหงายหลังเด้อ เอา อย่าหงายหลังเด้ ต้องไปดูผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่กำลังทำกับข้าวอยู่ให้ลูกทีม อุ้ย ทั้งแม่ผู้ใหญ่ เฮ้ย ผัวผู้ใหญ่นำ <laughs> โอ้ย คุณครับ หั่นหอมให้ครับ เฮ้ย สุดยอดครับ
ลาบเป็ด ลาบเป็ด ลาบเป็ด
เอ้ย นี่ครับ โอ้ย สุดยอดนะครับ นี่ครับ พ่อผู้ใหญ่ นี่ แม่ผู้ใหญ่กำลัง นี่ครับ แม่ผู้ใหญ่ทำลาบเป็ดแล้วครับ เอานะครับ คอยติดตามนะครับ เอาครับ พี่น้องครับ เอ้ย นี่ครับ นี่ครับ ลาบเป็ด
เดี๋ยวให้กรมป่าไม้ชิมให้เบิ่ง
ไอ้กุ้งนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ กุ้งครับ เอา
ชิม ชิมเบิ่ง
เอานะครับ
ชิมเบิ่ง ป้อนเอาแม่
กะฝากพี่น้องนะครับ ติดตามนะครับ
ได้ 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 เอาไป เอาไป
เอา
เอา ติดตามนะครับ อีสานโอโมนะครับ นี่ครับ กับข้าวมื้อนี้ พี่น้องเฮาอยู่ในมูลนิธิศรีสะเกษสงเคราะห์นะครับ มาหากินหาอยู่ เอ้า ผู้ติด ไอ้สนับสนุนนะครับ ผู้ใหญ่แหม่มครับ นี่ครับ เป็นผู้เฮ็ดอาหารให้ผมนะครับ มื้อนี้ครับ เอานะครับ
ยังบอกไม่ได้
ไอ้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 15 บ้านดงขี้เหล็กครับ อ้าว สมลงครับ ติดตามนะครับ